นะครับอาจารย์
อยู่ ในห้องเลยอ่ะอยู่
พอ
อืม
แต่ที่เรา
ไป
เพราะจะหันเป็นบินบินแบบ
ได้เอ้เขาหัว
ออก
ได้ได้ยกออกได้เดี๋ยวไปแตก
ห้องเนาะ
ไม่ไหวยำอ่ะ
ได้ยินเสียงมันเลยเลยอืม
อ่าเสียง
ธรรมชาติ มันมีนั่นตั้งหลายคุณนะกัน เอา ขอโทษแล้วนะ
โอ้แล้วครับ
เออทำมาหานะขอโทษละ อยู่อยู่จะ
ไฟสองมัน
อ๋อเป็นมีหางมาเลย อ๋อหลังเลยล่ะ
เต็มเลยเนาะ
อืม
เต็มเลย ข้างบนมันเป็นน้ำหอมเนาะ
ครับ เพราะอันนี้
มีหางไหม
อืม
น้ำหวานมีหน่อยเมื่อไหร่ ขึ้นอยู่กับปาก
มันก็บินเข้านั่นแหละตลอดมา
ตะกี้ที่ผมไปดูที่ศาลาท่านนะ อย่างเงี้ยมดส้มไรจกกินหมดละ
อ๋อ อ๋อ
มดส้มลงจากต้นไม้มาแล้วเขาไปอยู่ที่ไปกินหางไง มันพึ่งเร่ง
โอ้มัน
เนาะก็พึ่งอยู่ข้างบนเนาะ
อืม
มันตามเกิดตามเข้า บนเนาะ มันตามเกิดตามเข้า อันนี้เป็นลูกก่อนแน่
อืม
ลง
ล้มล้ม
ลงลงแบบลงมันมี ที่เราที่
อืม
นอกจากนี้มีแนว
อ่ามันเป็นพึ่งธรรมชาติเนาะมากับมาอยู่ อยู่มันนั่นเขากับโห่มันจะเข้ามา
อืม
มากับมาพร้อมกันประมาณ ช่วงกลางพรรษาน่ะ ได้ประมาณ สองเดือนนี่แหละประมาณ
อืม
พร้อมกับต้นตอหลังนั่นน่ะ
ครับ
อยู่มาอยู่นี่นะอ่าตรง หลังประตู หน้าต่างนี่แหละเนี่ย เป็นห้อง ห้องท่านพระครูเนี่ย
นะครับ
อ่าไม่ได้ทำลาย
มันเคยทำได้ใช่ไหมครับ
บ่บ่เคยบ่เคยอยู่นี่ก็อยู่ร่วมกับผึ้งนั่นแหละ
ครับ
ผึ้งอยู่กับพระ